สนับสนุนข่าวโดย
สมพรสแตนเลสบริการและจำหน่ายประตูรีโมททุกชนิดประตูอลูมิเนียมลายไม้ประตูสแตนเลสรีโมทงานสแตนเลสงานเหล็กทุกชนิดสมพรสแตนเลสติดกับโรงพักท่าพลอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 ห้า ศูนย์ สอง แปด เทศบาลเมืองหล่มสักเปิดศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มนายกิติผู้ช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักเป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันวาตภัยอุทกภัยและดินโคลนถล่มเนื่องด้วยพื้นที่ของอำเภอหล่มสักโดยเฉพาะภายในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักเป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำเมื่อถึงฤดูฝนตกชุกอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำล้นตลิ่งในบางพื้นที่ซึ่งอาจก่อให้เกิดความสูญเสียในด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนายกิติผู้ช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักกล่าวว่าทางเทศบาลเมืองหล่มสักจึงเตรียมการรับมือพร้อมจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันวาตภัยอุทกภัยและดินโคลนถล่มขึ้นณสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองหล่มสักเพื่อเป็นการเตรียมการให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยดังกล่าวเทศบาลได้จัดทำแผนเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องประสานงานและสนับสนุนการปฏิบัติงานร่วมกันทั้งนี้เพื่อการช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นนอกจากนั้นเทศบาลเมืองหล่มสักยังได้ดำเนินโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีความสุขด้วยการขุดลอกทำความสะอาดลำคลองในพื้นที่ภายในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักให้ระบายได้อย่างรวดเร็วเพื่อรองรับน้ำฝนที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในพื้นที่ทางนี้ทางเทศบาลยังได้จัดหาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาเตรียมไว้อีกสองเครื่องซึ่งเป็นเครื่องสูบน้ำที่มีประสิทธิภาพสามารถสูบและระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วจึงคาดว่าในฤดูฝนปีนี้เทศบาลเมืองหล่มสักจะสามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้อย่างแน่นอน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยก็หวังว่าน้ำคงจะไม่ท่วมเหมือนเหมือนที่แล้วนะครับเห็นว่าแล้งๆกันหลายพื้นที่ แต่ด้วยความที่หล่มสักเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นน้ำนะครับบางทีว่าฝนตกสองสามสองสามวันติดกันเนี่ยน้ำก็เต็มตลิ่งแล้วก็จะล้นเอ่อกลับมาในเขตเทศบาลของพี่น้องนะฮะทำให้เทศบาลเมืองหล่มสักเนี่ยเราก็ต้องเตรียมการไว้ซึ่งเทศบาลหล่มสักเนี่ยมีการเตรียมการไว้สามระยะอยู่แล้วในทุกๆปีนะครับระยะแรกก็คือเป็นการเตรียมการเพื่อป้องกันถ้าเกิดน้ำจะเตรียมที่จะล้นตลิ่ง ระยะที่สองหลังจากที่น้ำล้นแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงแล้วก็ระยะที่สามเนี่ยก็คือหลังจากที่น้ำแห้งแล้วน้ำลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะฟื้นฟูสภาพยังไงนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแรก นะฮะซึ่งเราก็หวังว่าเราจะทำให้พร้อมและก็คิดว่า ถ้าท่วมเราก็ได้เตรียมการไว้แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ท่วมก็ถือว่าเราโชคดี
ครับแล้วถ้าเกิดช่วงน้ำท่วมเนี่ยเรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไหมเห็นซื้อเอ่อชุดเครื่องสูบน้ำมาให่ม่
เอ อครับจริงๆแล้วเนี่ยน้ำที่หล่มสักเนี่ยก็จะเป็นการเอ่อล้นเพราะเอ่อล้นเนี่ยตอนนี้เราได้วางแผนในแต่ละจุดไปแล้วว่าถ้าเอ่อล้นจุดไหนเนี่ยเราต้องการมีการระบายโดยทันที
ครับ
ระบายลงกับแม่น้ำหรือระบายตามลงไปในท่อระบายน้ำซึ่งสามารถชูดไปลงจุดปลายน้ำได้
อืม
ที่ผ่านมาก็ได้ผลนะครับแล้วเครื่องสูบน้ำเนี่ยได้รับมาจากกรมโยธาธิการค่อนข้างใหญ่ สามสี่ตัวนะครับผมก็เชื่อว่าสามารถระบายน้ำได้อย่างทันท่วงที
ครับอันนี้สามารถสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านในการระบายน้ำได้
ทุกๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเทศบาลเมืองหล่มสักหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้ดำเนินการมาด้วยด้วยได้เข้มแข็งโดยตลอดนะครับชาวบ้านก็ได้เห็นผลงานนะครับในการระบายน้ำในการป้องกันน้ำอย่างดี
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับการเตรียมการตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นช่วยชาวบ้านยกของขึ้นสูง มีการแจ้งข่าวสารก่อนที่น้ำจะท่วม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมไว้เป็นอย่างดี
ครับตอนนี้เราก็ standby ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนี้มันเข้าฤดูฝนแล้วปกติเนี่ยน้ำจะท่วมประมาณสิงหา
ใช่ไหมฮะ ครับ
ปลายกรกฎาคมสิงหาช่วงนี้ปีนี้ก็ได้ข่าวว่าแล้งแต่ก็ยังยังยังไว้ใจไม่ได้นะครับ
ครับ